สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกันอีกแล้วนะ
ใช่ค่ะ
อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ
ไม่เบื่อค่ะอ้าว
ไม่เบื่อนะคะอ่ะ ชิมนิดนึงนะคะ
ใช่ค่ะ
อย่างน้อยๆเราก็จะเล่าสู่ประสบการณ์ให้ฟัง
ใช่ค่ะ
นะ เล่าสู่กันฟังนะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้เราจะมาถามว่า first year เนี่ย ปีหนึ่งเนี่ย
Medicine หนึ่ง
medicine 1 MD 1เนี่ยเขาเรียนยังไงกันบ้างคะแม่
MD หนึ่ง
วิชาไหนคะ
ก็จะเป็นวิชาพื้นฐานเลยของการแพทย์เลยนะคะ
อืม
ของคณะแพทย์เนาะปีหนึ่งเราก็จะมีเรียน biochem นะ physio นะคะ physiology นั่นเองนะคะ anatomy แน่นอนอยู่แล้ว neuroanatomy นะ histology เนื้อเยื่อวิทยานะคะ แล้วก็จะมี ICS PCM นะคะ แล้วก็มีพวก เขาเรียกว่าอะไรจรรยาบรรณนะคะกฎจรรยาบรรณจรรยาบรรณวิชาจรรยาบรรณ
อืม แล้วก็มี research ด้วยเนาะ
แล้วก็มี research หนึ่งนะ
ทำวิจัยด้วยนะคะเราจะทำวิจัยตั้งแต่ปีหนึ่งเลยนะ
ทำวิจัย ปีหนึ่งเลยได้วิจัยแต่ปีหนึ่งเลยแต่ว่าจะจบแค่ proposal เนาะปีหนึ่งจะจบแค่ proposal
เพื่อนๆอาจจะงงกันนะคะ วิชา PCM คืออะไร ETIC คืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
PCM ก็คือเป็นวิชาเป็น Preventive Community Medicine นะคะ
Preventive
ก็เป็นพวกเวชศาสตร์ชุมชนป้องกันอะไรพวกนี้ค่ะ เวชศาสตร์เพื่อการป้องกัน หรือว่าเวชศาสตร์ในชุมชนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
อารมณ์แบบหมอ fam med นะเนาะหมอ fam med มาสอน
เป็น
ใช่ Community Preventive นะคะ
Community Preventive นะคะ เกี่ยวกับการป้องกันเนาะ
ป้องกัน
ในชุมชน
ในชุมชนอะไรพวกนี้ค่ะ
นะคะ ก็คือการอนามัยต่างๆเนาะการแพทย์ต่างๆนะคะในชุมชน
อนามัยต่างๆการแพทย์ต่างๆใช่
นะ
ค่ะ
ก็คือจะมีประมาณนี้นะคะยังไงก็สนใจก็ติดต่อได้เนาะ
ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปมาดูปี2เรียนอะไรปี3เรียนอะไร แล้วก็ปี4เรียนอะไรเนาะกดติดตามด้วยนะคะ
อืม
จะได้รับรู้ทุกสิ่งนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการ Med Easy เพื่อสังคมนะคะพี่ช่วยน้องเรียนแพทย์ฟิลิปปินส์นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้เราจะมารู้เรื่องเกี่ยวกับปี2ใช่ไหม
อ่ะ
แม่พูดปีหนึ่งไปแล้วใช่ไหมคะ
ใช่อันนี้น้องพาวมากปี2เราไปเรียนอะไรบ้างนะ
ปีสองนะคะก็จะมีเริ่มมีวิชา surgery หนึ่งแล้วค่ะแล้วก็ surgery เนี่ยก็จะเรียนต่อในปีสามด้วยนะคะแล้วก็มี physical examination ก็จะไปเกี่ยวกับเริ่มเกี่ยวกับการซักประวัติตรวจร่างกายนะแม่เนาะแล้วก็มี
ตรวจ
PCM เหมือนเดิมนะคะ
สอง PCM สอง
เป็น PCM สองแล้วก็มี General Patho นะคะแล้วก็ Clinical Patho แล้วก็มี Pharmaco เรื่องเกี่ยวกับเรื่องยาเริ่ม
ยา การยาต่าง
แล้วแม่เนาะ แล้วก็ มีไมโครก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกแบคทีเรียแล้วก็มี thoracic ด้วยค่ะ ใช่วิชาก็จะเริ่มเข้มข้นขึ้น
แต่ละวิชาเข้มข้นขึ้นนะคะ
ๆใช่ใช่
ขึ้นแล้วก็
มีทั้งเกี่ยวกับการเกิดโรคเนาะ patho ใช่ไหมคะ
ใช่ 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 ใช่
แล้วก็มีเรื่องยาเนาะ
เรื่องยา
แล้วก็มีเรื่องเชื้อแบคทีเรียเชื้อปรสิตต่างๆใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็เราจะทำ research ต่อด้วยเป็น research
research ต่อจนจบเล่มจบ research สอง
ใช่ แล้วก็จะจบ
อื
ปีสอง
research ในปีสองค่ะ
ม ก็คือ
ก็พูดง่ายๆนะปีหนึ่งก็คือเรียนเรื่องร่างกายปกติร่างกายปกติ
พื้นฐาน อืม
intro เนาะอืม
ว่าเราทำร่างกายมนุษย์เนี่ยมันมีกลไกการทำงานอย่างไรปีสองก็จะเริ่มเรียนแล้วว่าผิดปกตินะพยาธิวิทยา
ใช่ อืม ใช่
ของพยาธิวิทยาคือร่างกายที่ผิดปกติมันเกิดโรคอย่างไรอะไรอย่างไรนะคะ
ยังไง อ่าแล้วก็เริ่มแบบตรวจประวัติยังไงต้องซักประวัติคนไข้ยังไง
ใช่ตรวจประวัติตรวจเช็คประวัติยังไงอันนี้คือปีสองนะคะ
อือหือเข้มข้นจริงๆนะค
ใช่
ใช่เข้มข้น
ะแต่ละปีเนี่ย
ใช่
โอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคลิปหน้านะคะ
ค่ะ ค่ะ
ฝากติดตามด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ แต่แตนมาอีกแล้วนะคะวันนี้ สองสาวเล่าเรื่องใช่ไหมคะอื
ใช่ค่ะ
มวันนี้เรามารู้
พี่วโยกับพี่เอใสเหรอคะ
<laughs> พี่หมวยค่ะพี่หมวยกับพี่ฟิล์มค่ะ
พี่หมวยพี่หมวยพี่ฟิล์มโอเคโอเคโอเค
<laughs> อ่ะเข้าเรื่องดีกว่านะคะ
เออ
หนึ่งสองไปแล้วสามยังไงเนี่ยอืม
หนึ่งสองไปแล้วนะ อ่าโอ้โหก็จะเริ่มเข้มข้นมากเลยเนาะแม่เนาะ
อ่า สามนี่จะเรียนรู้ว่ารักษาอย่างไร
แรงค่ะยังไงเริ่มเอาปีหนึ่งปีสองมาประยุกต์
ปีหนึ่งปีสองมาประยุกต์ปีหนึ่งคือร่างกายปกติปีสองคือเกิดโรคมันเกิดอย่างไรปีสามนี่คือวิธีการรักษาละรักษาโรคละมันมีวิชาอะไรบ้างนะน้องพา
ใช่ค่ะ อืม อืม ค่ะ ก็จะมีOB gyne ก็คือสูตินารีเวชแล้วก็เด็กค่ะ
สูตินรีเวช neuro เด็กเด็ก pedia
เด็กอืม
นี่จะเรียนตั้งแต่ปีสองแล้วนะ pedia กับ surgery เนี่ยจะเป็นสะสองนะของปีสามจะเป็น
สอง
surgery สอง
ใช่
pedia สองนะคะ
แล้วก็มี neuro นะแม่เนาะ
neuro นะคะแล้วก็มี
ค่ะ
dermato คือผิวหนัง
dermato อ่า
ENT ตาหูคอจมูก
หูตาคออ่า
ออป
นะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็
ต้านะคะ
ophtha ตา
ตาหูตาคอแล้วก็
ตาหูคอจมูกนั่น
อืม
อ่า
แหละ
surgery เราเรียนต่อนะแม่เนาะแล้วก็จะมีวิชา
เรียนต่อเรียนต่อ
IM อายุรกรรม
IM Internal Medicine นะคะ
ค่ะ อืม
อืมก็คือรวมมิตรเลย
IM
โอ้แล้วก็ยังมี
เนาะ
PCM 3เหมือนเดิมค่ะเพราะ
PCM ยังตาม
PCM มีตลอดอยู่แล้วนะคะ
จะตามมา
ก็คือต้องพื้นฐานต้องแน่นนะคะ
ใช่ ใช่
PCM นะคะ
ใช่
คลิปที่แล้วเราลืมปีสองมี Management ด้วยนะ
อ่า
อ๋อ Management ของปีสองมี
อ
มีเนี่ย
Professional Management ด้วยของ
ืม
ใช่
ปีสองอยู่ในภาควิชา PCM เหมือนกัน เพราะ
อืม
ก็คือ
ภาควิชา PCM ของท่านดรสิตอยเนี่ยจะมีตั้งแต่ปีหนึ่งยันปีสามเลย
เรียนปีสามปีสี่ด้วยแม่ตอนลง
อืม
ปีสี่ด้วยใช่ใช่
ชุมชน ใช่ค่ะแล้วก็มีเรดิโอด้วย
อ่า
อ๋อ radio มันอ่านฟิล์มเอ็กซเรย์
ค่ะ ใช่ อืม
อื
ต่างๆเรียนปีสาม
ม
มีเรดิโอ
ค่ะ ค่ะ
ต้องเรียนรู้นะค
ใช่
เรียนรู้ทุกเรื่อง
ะทุกอย่างเนาะ
เริ่มเริ่มเข้มข้นขึ้นปีสามก็จะแบบหนักขึ้น
ทุกอย่าง เข้มข้นมากหนักหนักสุดแล้วในบรรดา 3ปี
วิชาหนักขึ้น
อ
นะคะก็ขอให้น้องๆ
ื ม
MED EASY ทุกคนอยู่ให้ถึงปีสามนะคะจะได้จบไปเป็นหมอ
ปังปังแน่นอนค่ะ
รับใช้สังคมด้วยกันค่ะค่ะ
ใช่
ก็คือต้องเรียนแน่นเลยเนาะแต่ละวิชาอืมข้อสอบจัดเต็มใช่ไหมคะ
เรียนแน่ จัดเต็มค่ะ
<laughs>
แต่ก็ไม่ยากจนเกินไปเนาะมันก็ต้องยากแหละเรียนหมอก็ยอมรับว่ามันยากแต่มันก็ไม่ยากเกินเราความพยายามของเรา
ความสามารถ
อ่าโอเคค่ะก็ต้อง
เราต้องพยายาม
พยายามตั้งใจ
ขยันหมั่นเพียรกันเนาะอ่า
พยายามตั้งใจใช่ค่ะ
ขอบคุณนะคะสำหรับความรู้เนาะวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
มาอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงปี 4นะค
สี่แล้วค่ะ
ปี4แล้วค่ะ
ะ ต้อง intern แล้วใช่ไหม
ใช่ ก็เริ่มเข้าโรงพยาบาลแล้วค่ะขึ้นวอร์ดแล้วไหมเนาะเขาเรียก
อืม ใช่
clerkship นะคะเขาเรียก clerkship
ที่นี่เขาเรียกว่า intern clerkship
อืม
คือขึ้นวอร์ดนั่นแหละค่ะขึ้นวอร์ด
ก็จะใส่ชุดเหมือนแม่เกดเลยนี่พอปีสี่ก็จะได้ใส่ชุดสวยๆอย่างนี้
เนี่ยค่ะชุดขึ้นวอร์ด ก็จะมีการเปลี่ยนเครื่องแบบนะคะเปลี่ยนเครื่องแบบ
มีพิธีมอบสกาวด้วยค่ะ
มีพิธีมอบเสื้อกาวด้วยค่ะมีพิธี
ค่ะ
White Coat นะคะ ceremony ค่ะ
มอบเสื้อกาว White Coat Ceremony ใช่ค่ะ อืม
มีวอร์ดไหนบ้างต้องขึ้นยังไงเอ่ย
อันแรกเลยก็จัดเต็มเหมือนเดิมคือ PCM
ลงชุมชนค่ะลงชุมชน
PCM ของดรสีตอยของเรานะคะดรสีตอยที่เราเคารพรักที่สุดนะคะก็จะตั้งแต่ปีหนึ่งยันปีสี่เลยเป็นหัวหน้าภาคที่เราเคารพและรักมากนะคะ
ค่ะ
อ
ก็จะวอืร์ดแล้วประมาณเดือนถึงเดือนครึ่งนะ
ม
เดือนหนึ่งเดือนถ้าเป็นวิชาหลักก็จะเป็นเดือนครึ่งหลักก็จะสูสันเม็ดเด็ก
คะ ใช่ อืม ใช่แล้วก็มี
เดือนครึ่งเดือนครึ่ง
ER ด้วยค่ะมีฉุกเฉิน
แล้วก็ ER ฉุกเฉิน ER OPD ER จะอยู่กับ
อืม
OPD ฉุกเฉินนะคะก็จะเดือนครึ่งนอกนั้นก็จะเดือนเดียวก็จะมี
อ่า
ENT ออปตาตาหูคอจมูก
ใช่
dermato นะผิวหนัง
เด็ก
แล้วก็อะไรอีกอ่ะ
มีเด็ก มีเด็กมี IM
IM บอกไปแล้วไง
ไอ
med ไงสูสัน med เด็ก
ค่ะ
<laughs> นั่นแหละค่ะ
สูสัน med เด็กนะคะ
อืม
ก็คือเป็น
คือหลัก
major เลย
เป็นหลักใช่เป็นตัวหลัก
major
ก็
อืม
ใช่
คือวิชาละเดือนครึ่งใช่ไหมคะ
ประมาณเดือน
นอกนั้นก็เหลือเดือนหนึ่งวิชาละเดือนก็จะมี ER OPD PCM Ophtha ENT
ENT
แล้วก็ Dermato โอเคครบแล้ว
ค่ะจิตเวชด้วยนะคะไซคาย
อ๋อแล้วก็ psychi จิตเวชโอ้ยเราก็ลืม
ใช่
psychi ปีเรียนตอนปีสอง psychi หนึ่งแล้วก็ปีสาม
ตั้งแต่ปีสองถึงปีสาม
สองสามก็ต้อง
psychi
ค่ะ
เรียนไซคายนะค
เรียน
เป็นวิชา
เรียนเยอะจน
ะ
เราเบลอ
จนเบลอนะคะ
จำชื่อวิชาไม่ได้ลืมไปได้ยังไงวิชาที่เรารักที่สุดเลย psychi ใช่ค่ะ
ใช่ ก็คือจิตเวชก็ต้องมีนะค
ใช่
ค่ะมี
จิตเวชด้วยค่ะ
ะ
มีสอนตั้งแต่ปีสองแล้ว
มีสอนในปีสองแล้วจิตเวชหนึ่งแล้วก็ปีสามเป็นจิตเวช
อื ม
แล้วไป
สองแล้วก็มาขึ้นเวชขึ้นวอร์ด
ขึ้นวอร์ด
จิตเวชตอนปีสี่ด้วยนะคะ
ใช่
น่าสนุกมากเลยนะคะ
ก็เป็นอะไรที่ท้าทายค่ะนะคะ
เดี๋ยวถ้าสมมติแม่ได้ขึ้นวอร์ดแล้วเรามาติดตามชีวิตกันนะค
เดี๋ยวจะมาติดตามอัปเดตอยู่ตอ
ติดตาม
ะ
นนี้เดี๋ยวจะมีเป็นชุดสครับอีกเนาะแม่เนาะอืม
ชีวิตเลยค่ะ ชุดสครับชุดสครับแสนสวยนะคะ
อืม เรามาติดตามชีวิตแม่แน่นอนนะคะ
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดหัวใจไว้นะคะ
ฝึกงานบนโรงพยาบาลจะเป็นยังไงนะคะต้องมา
โรงพยาบาลที่ใหญ่ที่สุดในเซบูนะคะ
รับชมนะคะ ว่า คนสวยแบบเนี้ยจะทำได้หรือเปล่า เออ
อย่าคาดหวังเยอะนะคะแต่จะพยายามทำให้เต็มที่ค่ะ
ทำเต็มที่นะคะ
เป็นกำลังใจพวกเราด้วยใช่ไหมแม่
เออ
ใช่ค่ะ
ไม่มีคำว่าย่อท้อนะคะสู้ต่อไปนะคะขอบคุณค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ สู้ต่อไปค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ